991
โชคมานสุขคนพี่น้องเลขตรงกันกับบ้านเลขที่
991บ้านเลขที่ 199โอ้ยซับเอารถเด้อกลับเอารถเลขเดียวกันค่ะ สั่งว่าเป็นมงคลเด้อเฮ้อเลขดีเก่าเก่าหน้าเก่าหลัง มาดามเฮาเลขก็ดีเด้991ยอดเฮ็ดกินน้ำกัน บ้านเพิ่นก็199ได้เห็นบ่พี่น้อง
เลขมาดาม11
เลขข่อยมากัน11
เลขมาดาม11
มาดาม11
อันนี้ พ่อเรามาที่นี่นะเรามารับเอาตั้งแต่แรกเลยนี่
เมื่อพ่อตายเลข
แล้วบ่ไป
เมื่อพ่อตายเลขออกเท่าไหร่
เมื่อเราตายออก5 4กับ11
11ล่างหาซี่บน
แม่นจ้ะ เบิ่งเราบ่ไปด้วยนี่เรายังอยู่
เมื่อนี้ได้ตัวใดก่อมาดาม
991
991
บ้านเลขที่
199
199 991 199โอ้ยกลับกันเลยเนาะ
บัดนี้กันเลยลืม11นะจ้ะ
11
อย่าลืม
ยัน FC เพื่อนอะไรให้แคปหน้าจอไว้
อ้าวนี่โซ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 ่
เบิ่งดูเรายังบ่หนีอยู่นี่
มาแล้วค่ะ
ตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อ
ยังโมหนีเลยเป็นบอมาดาม
แม่เรายังอยู่อยู่นี่
สมาน991
เด็ดพี่น้องครับผม
สุขสมันมันสุข
โชคมานสุขุสุขคนพี่น้องเลขตรงกันกับบ้านเลขที่
เลขดีแห้งค่ะ มีแต่เก่ามีแต่หนึ่ง ละเก่าเก่าหนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าได้ละซับเอา
เบิ่งเรายังอยู่อยู่นะ
911 9911
เราก็ตายอยู่นี่
มันไตอยู่หม่องใดครับ